สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับละออคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมื่อนี้เปลี่ยนเมนู สิพาลาบเห็ด ลาบเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าค่ะ มันก็เอ็ดได้หลายอย่างเนาะพี่น้อง หนึ่งจิ้มแจ่วก็ได้ต้มยำก็ได้ปิ้งย่างได้หมดเนาะ แต่ว่าเมื่อนี้เราสิมาทำลาบ มาเฮ็ดลาบ ล้างแล้วก็เอาสิมา ตัดตัดเฉือน เพิ่นออกจากหน่อยเนาะตีนเพิ่น แล้วก็เอาไป รวนให้มันสุกพี่น้อง ไปคั่วนะเนาะไปคั่ว คั่วให้สุก คั่วไม่ต้องใส่น้ำ เดี๋ยวน้ำเห็ดก็ออกมาเอง เสร็จแล้วจะเอาไปตั้งไฟ ตั้งไฟคั่ว คั่วให้สุก คั่วไปเรื่อยๆให้สุก โอ้อากาศมันนี้นะพี่น้อง มีลมนิดๆ รู้สึกเป็นตะหนาวอยู่ดอกเมื่อแรงบางทรง จ้าคือเอ็ดหยังกินเนาะพี่น้องแต่ละมื้อละวันเนาะ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วเราก็ตักออกมาไว้ให้เย็น ให้เห็ดเย็นซะก่อน มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องดอกใหญ่ๆหนาๆยี่สิบบาทได้ตั้งหลายเนาะ อันนี้นั่นยายอ๋อเอา ต้มเสือกันกับมะเขือสุกเท่านึงเลยนี่ นี่ก็มา มาลาบ ยี่สิบบาทกินสองอย่างเลยเนาะ ยุคประหยัด ยุคนี้คือยุคประหยัดสถานการณ์แบบนี้เราต้องประหยัดนะพี่น้อง ป่นก็ได้เด้พี่น้อง ต้มใส่น้ำปลาร้าป่นก็ได้เด้แซ่บคือกัน หั่นเฮาก็หั่นเป็นเป็นพอคำเนาะเฮาไม่ได้สับไม่ได้เอ็ดฝอยนะนะพี่น้อง หั่นพอเป็นคำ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 นี่แหละ อยู่กับบรรยากาศเสียงนกเสียงกานี่ในครัวเนี่ย จักนกอหย่างเนาะฮ้องแบบนี้ หั่นไปเรื่อยๆได้หลายได้พี่น้องยี่สิบบาทนะ เครื่องปรุงก็เราก็ไม่ได้ซื้อเนาะผักเราก็มีผักหอมผักนี้เราก็มีอยู่แล้วเนาะ ผักในสวนครัวน้อยๆเท่านี้แหละพี่น้อง หั่นเสร็จแล้ว นี่ก็สิมาหั่น ผักหอมนี่พี่น้องนี่แหละเขาเอิ้นผักหอมห่อเนี่ย ผักหอมผักผักหอมปีนั่นแหละผู้ไทยเขาเจ้าสิเอิ้นผักหอมห่อเนาะ ผักหอมห่อก็สิหั่นให้ยำ อันนี้เนาะพี่น้องหั่นหยาบหยาบคือกัน ผักหอมห่อต้นหอมนะ มันสิหอมกว่ากันเด้พี่น้องผักหอม ห่อบานกับผักหอมห่อผักไอไปเรื่อย ตลาดนะ ไม่เรื่อยตลาดต้นงามๆใหญ่ๆมันมีหอมเนาะ ทีนี้เราก็สิคนได้บัดนี้ คุเลคุเลให้เข้ากันนะพี่น้อง คนแล้วก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีพริกป่นเด้ พริกป่นหนึ่งช้อนพริกป่นเราก็ตำเองนะพี่น้อง ตามด้วย ข้าวคั่ว หนึ่งช้อน ตามด้วยผงนัวครึ่งช้อน ตามด้วยน้ำปลา นิดหน่อยนะพี่น้องชิมดูก่อน ว่ามัน สิจางหรือมันสิเค็มเราค่อยเติมมาทีหลัง คนให้เข้ากันนะพี่น้อง คนให้เข้ากัน มืดโทรศัพท์ก็ได้ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งอยู่ บีบมะนาวใส่เล็กน้อยพี่น้อง แต่ว่าไม่ได้เอาไม่ได้เอาส้มคักเนาะ ไม่ได้เอาเปรี้ยวนะ บีบใส่พอได้หอมพอได้หอมหอมมะนาว เสร็จแล้ว แต่แซ่บบ่พี่น้องมากินนำกันเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะพี่น้อง คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ